นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เมืองนอง นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับ แม่น้ำเซละนอง ขัวสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในลาวนะครับ น้ำมาหลายนะครับ ช่วงเดือนสิงหากันยา สะพานนี้ก็สิไปนำน้ำนะครับ ถ้าสะพานนี้ถูกน้ำพัดไปนะครับ ช่วงยามฝนเร่งๆ บ้านอาล่องนี่ก็จะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ เดี๋ยวผมไปชมบรรยากาศเมืองนองยามมื้อเช้านะครับ เดี๋ยวสิเข้าไปหาซื้อกับข้าว ไปชมบรรยากาศเมืองนอง ไปในตัวนะครับ นี่ครับ นี่คือบรรยากาศเมืองนอง แขวงสะหวันนะเขตนะครับ คืนนี้พักอยู่เมืองนอง เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็จะเดินทางต่อไปทางเซโปนนี่แหละครับ ตอนนี้เอาออกไปหาซื้อกับข้าวก่อน นี่ครับบรรยากาศยามมื้อเช้าครับ เมืองนอง ก็จะไปเบิ่งกับข้าวนะครับ ว่ามีหยังแหน่ เป็นเมืองน้อยๆนะครับ เมืองเล็กๆนะครับ เมืองนอง เอา ไปที่สุดแล้วครับ สุดตลาดแล้ว เอากลับคืนไปเบิ่งทางเข้ามาพุ้นละครับ เราต้องอัดน้ำมันให้เต็มถังกันครับ เพื่อเดินทางไกลนะครับ ปั๊มน้ำมันอยู่เมืองนองครับ แขวงสะหวันนะเขตนะครับ เดี๋ยวก็จะไปหาซื้อกับข้าวแล้วครับบัดนี้ ก่อนเราจะเดินทางออกจากเมืองนอง เท่าใดแม่ค้า
50,000
50,000 นะครับ เติม 50,000 เต็มถัง ชมบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ เมืองนองนะครับ นี่เป็นเมืองน้อยๆนะครับ สิมีแม่น้ำเซละนองนะครับ อยู่ทางพุ้นครับ สิมีแก่งลิ้น มีสะพานไม้ข้ามแม่น้ำ ข้ามขัวเซละนอง เอาก็สิเข้าไปเบิ่งเมนูอาหารก่อนนะครับ เมนูอาหารมีหยังแน่นอนมื้อนี้ มีหยังขายแหน่แม่ค้า
เอาหยังเนาะ
มีอะไร
ยังแต่ส่ำนี้
อันนี้ปิ้งไก่นี่ เอาปิ้งนกหรือปิ้งไก่นี่ ปิ้งปลาจักพันนี่ ฮะ 20,000 ร้านนี้บ่มีข้าว มาเบิ่งร้านนี้ อาจจะมีข้าว เบิ่งร้านนี้ก่อนครับ มีข้าวบ่ มาชมเบิ่งร้านนี้ครับ มีข้าวบ่ มีข้าวเหนียวขายบ่แม่ค้า
บ่มีบ่าวเอ้ย
อ้าว จั่งใด๋เนาะบาดนี้ ร้านผมมีบ่เนาะ
เออ มี
ครับ ครับ ร้านนี้ก็บ่มี เดี๋ยวไปเบิ่งร้านใหม่ต่อ ไปเบิ่งร้านทางพุ้น อ้าว เอามาเบิ่งร้านที่สามนะครับ สิมีบ่ เบิ่งร้านนี้ มีข้าวเหนียวขายบ่แม่ค้า อ๋อ 5,000 ได้บ่
ได้
หมกหยังนี่
หมกหน่อไม้
หมกหน่อไม้ หมกหยัง
หมกปลา
หมกปลา เท่าใดล่ะหมกปลา
10,000
10,000 เอาข้าว 5,000 เอาหมกปลานี่แหละเนาะ อ๋อ โอเค นี่ครับ ได้อยู่ร้านที่สี่ ข้าวเหนียว อ่ะ เดี๋ยวกะเข้าห้องพักกินข้าวแล้วเราจะเดินทางต่อนะครับ นี่คือบรรยากาศเมืองนองยามมื้อเช้านะครับ นี่คือบรรยากาศอยู่ห้องพักเมืองนองนะครับ เมื่อคืนเราพักอยู่นี่นะครับ ห้องพักเมืองนองนะครับ แขวงสะหวันนะเขต นี่ครับ ห้องพักเมื่อคืนนี้ คืนละ 100,000 กีบ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ 150 บาทนะครับ เอา ตอนเช้าสายแล้วนะครับ เราก็สิได้เดินทางออกจากห้องพักแล้วก็สิว่าสิไปชมสะพานข้ามเซละนองนะครับ ถ้าไผมาเมืองนองแล้วบ่ได้ไปสะพานนี้ก็ถือว่ามาบ่ถึงนะครับ เอา เราก็สิไปชมสะพานข้ามเซละนองอีกทีหนึ่งนะครับ คอยติดตามเส้นทางการเดินทางของเราไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้รถจักรเราก็เตรียมพร้อมแล้ว ออกเดินทางแล้วครับ เอา ก็สิไปชมสะพานเซละนองนะครับ สะพานไม้ข้ามแม่น้ำเซละนอง นี่นะครับ บ่ไกลครับ เลี้ยวออกไปนี่นะครับ ข้างเฮือนพักออกไปนี่ เดี๋ยวจะพาไปชมเบิ่งสะพานนะครับ สะพานไม้ที่ยาวที่สุดอยู่ใน สปป.ลาวนะครับ นั่นคือสะพานข้ามแม่น้ำเซละนอง คอยติดตามเบิ่งนะครับ นี่ครับ มาถึงแล้วนะครับ แม่น้ำเซละนอง ขัวสะพานไม้ที่ยาวที่สุดในลาวนะครับ เป็นสะพานที่ใช้ข้ามไปบ้านอาล่องนะครับ บ้านอาล่องข้ามมาเมืองนองนะครับ นี่ครับ ช่วงนี้น้ำเซยังบ่หลายปานใดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาลงไปชมเบิ่งทางใต้นะครับ ไปชมเบิ่งสะพาน ต้องเด็กคอยลงนะครับทางกะ ลงกะยากแน่นะครับสำหรับ มาได้แต่รถจักรนะครับรถมอเตอร์ไซค์เท่านั้นครับ ชมภาพ นี่ครับ ภาพบรรยากาศ แม่น้ำเซละนองนะครับ เดี๋ยวจะผมสิพา ย่างขึ้นไปชมเบิง สะพานไม้นะครับนี่ครับสะพานไม้นี่ เพิ่นจะต้องเอ็ดขึ้นทุกปีนะครับ ช่วงนี้น้ำยังบ่หลาย สะพานก็เลยยัง ถ้าน้ำมาหลายนะครับช่วงเดือนสิงหากันยา สะพานนี้ก็สิไปน้ำนะครับ สะพานนี้ก็สิบ่ยั่ง เพิ่นก็สิสร้างใหม่ทุกปีนะครับ นี่ครับนี่คือสะพาน เซละนอง อยู่เมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ผู้ใดมาเที่ยวเมืองนองก็ต้องมาชมสะพานนี้นะครับ สะพานนี้ก็ยาวประมาณ สัก100 กว่าเมตร ทางนั้นก็จะเป็นบ้านอาล่องนะครับ ถ้าสะพานนี้ถึงน้ำพัดไปนะครับช่วง ยามฝนเล็งๆบ้านอาล่องนี่ก็จะถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับ สิบ่มี ทาง ขี่รถจักรขี่รถมอเตอร์ไซค์ข้ามมาได้นะครับ มีแต่นั่งเรือ ถ้าสั้นก็ลอยข้ามนะครับ แต่ว่า อันแรกนี่อาจจะเป็นไปได้เยอะแต่ว่าอันสองที่ผมว่าลอยข้ามนี่คือจะเป็นไปว่าได้นะครับ นี่ครับ ทางนั้นเป็นบ้านอาลองนะครับ นี่คือบรรยากาศ ขัว เซละนอง ขัวใหม่ที่ยาวที่สุดในลาวนะครับ เก็บภาพบรรยากาศใน FC เขาได้เบิ่ง นี่ครับ ที่มี โขดหินแกงเป็นแกงนะครับน้ำไหลลงไป เด็กน้อยก็สิมาเล่นน้ำนะครับอากาศร้อนๆไต่ลงไปทางพูนก็จะเป็นแกงลิ้นนะครับ แต่ห้ามบ่ไปมื้อนี้ครับจะให้ชมแค่ บริเวณสะพานนะครับบริเวณสะพานไม้ หรือว่าขัวไม้ ข้าม แม่น้ำเซละนองนี่ นี่ครับ ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่คือขัวข้ามแม่น้ำเซละนอง อยู่เมืองนองนะครับผู้ใดมาเมืองนองแล้วก็ต้องมาชมสะพานนี่นะครับ ถ้าบ่ได้มาชมสะพานนี่ก็แสดงว่ามาบ่ถึงเมืองนองนะครับ ทางนั้นก็คือบ้านอาลอง นะครับ ชมบรรยากาศ นี่ครับ บรรยากาศสะพาน หรือว่าขัวไม้ ขัวเซละนองนะครับ ขัวไม้ที่ยาวที่สุด อยู่ในสปป.ลาวก็ว่าได้นะครับ ขัวนี้ก็ที่ถูกสร้างขึ้นทุกปีนะครับ เพราะว่าถ้ายามน้ำหลายมา น้ำก็สิซัดไปเลยนะครับขัวนี่ ก็สิบ่ยั่ง เพิ่นก็ต้องสร้างใหม่ทุกปี นี่ครับเบิ่งเพิ่นตกปลา โอ้ได้อยู่บ่นะ นี่ ปลาน้อยๆเนาะ นี่ครับเพิ่นซิดปลานั่งซิดปลาอยู่นี่ โชคๆมันๆ ครับมาชมบรรยากาศ นี่คือขัวเซละนองนะครับ อยู่เมืองนองนะครับทางที่ข้ามไปบ้านอาลอง แขวงสะหวันนะเขต นี่ครับ เมืองนองนี่จะเป็นเมืองอุดมสมบูรณ์นะครับมี สวนมันสวนมันต้นนะครับนี่ครับ พระเจ้าสิมีไฮ่มีสวนหลายนะครับเมืองนองแขวงสะหวันนะเขต ผมจะรีวิวให้เบิ่งนะครับ เมืองนองเมืองตะโอ้ยนะครับ ต่อกัน แถวนี้เขาเจ้าสิมีไฮ่มีสวน มีสวนมันนะครับ เขาเจ้ามีดิน นะครับมีดินใหม่ๆปลูกมันโดยไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็ได้ครับนี่ครับ มันยังน้อยก็มีมันที่ใหญ่แล้วก็มี เมืองตะโอ้ยเมืองเซโปน แถวนี้ที่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์อยู่นะครับมีไฮ่มีสวน นี่ครับ สวนมัน ทางนี้ก็จะเป็นต้นยูคานะครับ เป็นเมืองที่ ถือว่า อุดมสมบูรณ์มีไฮ่มีสวน นี่ก็จะเป็น สวนอ้อย อยู่ทางหลังภูครับ เป็นที่อยู่หลังภู เก็บวิวเก็บภาพบรรยากาศของพระเจ้าชาวเมืองนอง ให้เบิ่งนะครับ FC เบิ่ง สองข้างทางนี่ มีแต่สวนมันนะครับ ส่วนมากก็จะมีสวนมัน นี่ครับ พระเจ้าปลูกมัน ก็ คนแถวนี้ก็จะมีรายได้นำไร่นำสวน สิไข่แน่กว่าอยู่แถว เมืองอุทุมพรหรือว่าเมือง อาจจะพังทองเมืองพีนเมือง พระลานชัยนะครับแถวนั้นอาจจะบ่ค่อยมีสวนปานใด แต่ถ้ามาเมืองนองนี่ครับ ต้องมาสวนนี่นะครับ งานที่ก็หลายพอสมควรนะครับปลูกมัน ทั้งนี้เพิ่นก็ถางไม้บุกเบิกไม้ปลูกไม้นะครับนี่ เพราะว่าพื้นดินมันยังมีหลายนะครับพื้นดินสำหรับเฮ็ดไร่เฮ็ดสวน อยู่ในเขตเมืองนอง แขวงสะหวันนะเขตแต่ว่ารอยต่อกับเมืองตะโอย แขวงสาละวัน ก็เขตกับสาละวันเป็น เรียกว่าลาวใต้นะครับเมืองสาละวัน เมืองนองนี่ก็อยู่ต่อเขตกับ เมืองสาละวัน เก็บภาพบรรยากาศใน FC ให้ได้เบิ่งกันนะครับ นี่ก็เป็นหม่องรับซื้อมันเพิ่นนะครับนี่ครับ ชาวบ้านก็เอามันมาขายอยู่นี่นะครับ มีหม่องรับซื้อมัน เพราะว่าแถวนี้มีแต่สวนมัน นี่ครับ เมือง นองนะครับเมืองนองแต่ว่า ขึ้นแขวงสะหวันนะเขตรอยต่อกับลาวใต้ครับ รอยต่อกับแขวงสาละวัน เมืองนอง แล้วก็เมืองตะโอย เมืองตะโอยนี่ก็ขึ้นแขวงสาละวันนะครับสาละวันนี่ก็เป็น ลาวใต้แล้วนะครับ ครับบรรยากาศ สวนมันเขาเจ้า หลายครับแถวนี้ สวนมันต่อไปสิเขาเซโปนก็จะมีสวนกล้วยนะครับ หลาย อุดมสมบูรณ์ครับแถวนี้แถวเมืองนองแถวเมืองเซโปนนี่ คอยติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าเมื่อนี้เขาจะไปฮอดเมืองใดไปพักที่เมืองใด